สวัสดีค่ะบักเสื้อผ้ามือสองค่ะ
สวัสดีค่ะ
แอลค่ะ
นางค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะทุกท่านค่ะเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดจั๊มสูทรวมผ้านะคะ เป็นงานญี่ปุ่น งานอเมริกาล็อตไอทีค่ะลูกค้าจ๋าเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา หกพันห้าร้อย บาทนะลูกค้าจ๋าน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋าหนึ่งร้อยถึง หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นขออนุญาตประมาณการค่ะลูกค้าจ๋าสี่สิบสาม บาทนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เป็นหมวดจ้ำค่ะเป็นจ้ำนี่หมายถึงว่าเป็นรวมผ้าไม่ว่าสั้นทั้งอ่ายาว
จ้า ค่ะ จ้า
และมีทั้งสั้นและยาวนะลูกค้าจ๋าค่ะค้ามาอ่ะลูกค้าจ๋าสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะลูกค้าจ๋าจะสิ้นเดือนอยู่แล้วนะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ลูกค้าจ๋าเออกลางกลางกลางเดือนเพิ่งจะกลางกลางเดือนเอากลางเดือนเนาะอ่ะเหลือไม่กี่วันก็สิ้นเดือนนะลูกค้าจ๋าเหลืออีกครึ่งเดือนเลยจะก็ไปสิ้นเดือนอ่ะงงจะคว้างแล้วบัดที่นี่
สิบเจ็ดแล้ว งงจะคล้องเดี๋ยวบัดนี้
อ่ะลูกค้าจ๋าตอนนี้เรามีโปรโมชั่นสำหรับหมวดนี้ค่ะลูกค้าจ๋าราคา
ค่ะ
หกพันห้าร้อย บาทเราว่าคุ้ม
จ้า
ไม่ขายนะลูกค้าจ๋าสำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคค่ะลูกค้าจ๋าเอาไปเลยในราคา สี่พันห้าร้อย บาทลดเลยทันทีต่อกระสอบค่ะลูกค้าจ๋า สองพัน บาทจากต้นทุนชิ้นหนึ่งค่ะลูกค้าจ๋า ประมาณการ สี่สิบสาม บาทลดเหลือ สามสิบ บาทเจ็ด เอ เยอะๆจ้า
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าสมาชิกบัคทุกท่านนะคะ รับไปเลยในราคา สี่พันห้าร้อย บาท ลูกค้าจ๋าเป็นหมวดจั๊มสูทรวมผ้า สั้นมีมายาวมีมาค่ะ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้คละทรงคละไซส์มาเลยนะคะ
ใช่ ค่ะอ่ะ ตัวนี้เป็นของ Forever ยี่สิบเอ็ด นะคะลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าเรื่องลวดลายของเขาก็ค้ามานะอ่ะทูโทนสีเดียวเลยก็มีลวดลายลายจงลายจุดลายดอกเราก็มาสำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคยกมือขึ้นลูกค้าจ๋ายกมือขึ้นนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ค่ะ
หกพันห้าร้อย เกรด เอ เราว่าคุ้มบริษัทบัคใจดีมากค่ะคืนกำไรให้ลูกค้าสำหรับเดือน สิบเอ็ด สิบเอ็ด ของเราค่ะลูกค้าจ๋า สิบเอ็ด สิบเอ็ด เลยก็ว่าได้ลูกค้าจ๋าเอาไปเลยในราคา สี่พันห้าร้อย บาทไม่ต้องขอส่วนลดเราลดให้เลยต่อกระสอบ สองพัน บาทไม่ได้เล่นหมวดนี้
ค่ะ
ไม่ได้ขายหมวดนี้เรามีเป็นหมวดอื่นเกือบสิบรายการสามารถเลือกสีได้เลยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าอ่ะแนะนำนะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าสมาชิกบัคคุ้มกับคุ้มได้กับได้ เพราะว่าบัคนะคะ จัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าทุกท่านเลยที่เป็นสมาชิกนะคะ ลูกค้าจ๋าแต่ละเดือนไม่ซ้ำรายการแน่นอน ลูกค้าจ๋าหมวดนี้ขายอยู่แล้วนะคะ แนะนำซื้อเก็บซื้อตุนไว้ได้นะคะ
ใช่ ค่ะอ่ะตัวตัวที่พี่วางไปเมื่อสักครู่นี้เป็น Uniqlo
ค่ะ
นะคะลูกค้าจ๋าเป็น Uniqlo Uniqlo สองตัวเรียงกันเลยนะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
Uniqlo Uniqlo ลูกค้าจ๋าแบรนด์ใจเยอะๆนิดนึงนะคะ
ค่ะ
อ่ะตัวนี้นะลูกค้าจ๋าเป็นเนื้อยีนตัวนี้เป็น follower ยี่สิบเอ็ด เรื่องแบรนด์แท้ไม่แท้ไม่ได้การันตีแบรนด์กี่ตัวไม่แบรนด์กี่ตัวไม่ได้การันตีแต่เรารู้อย่างเดียวค่ะ หกพันห้าร้อย บาทไม่ขายจ้า
จ้า
สี่พันห้าร้อย บาทพอ
ค่ะ
สี่พันห้าร้อย บาทพอแต่ต้องเป็นสมาชิกกับบริษัทบัคนะลูกค้าจ๋าหรือยังไม่เคยสั่งยังไม่เคยซื้อแต่อยากได้ในราคา สี่พันห้าร้อย บาทไม่ยาก
ค่ะ
ลูกค้าจ๋า สี่พันห้าร้อย เท่าใดดี สองหมื่น
ค่ะ
ห้า
จ้า
ห้าซื้อห้ากระสอบค่ะลูกค้าจ๋าได้เลยในราคา
จ้า
สี่พันห้าร้อย บาทต่อกระสอบนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแต่มีใช่ไหมคะพี่แอมค่ะ
ไม่รู้
อ่ะ
ไม่รู้
ลูกค้าจ๋าเช็คส
ให้ลูกค้าไปลุ้น
อ่าเช็คสต็อกกันเข้ามาได้นะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ
ค่ะ
สนใจรับเป็นกระสอบนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าได้ตามรีวิวนี้เลย ลูกค้าจ๋า สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะสำหรับสมาชิกบัคทุกท่านเลยนะคะ
ใช่ ค่ะตัวเมื่อสักครู่นี้เป็นของโอนาวี
ค่ะ
นะคะลูกค้าจ๋าโอนาวีก็มานะคะลูกค้าจ๋าแบรนด์ใจเยอะๆนิดนึง
ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าแต่ชอบแบบหนึ่งนะลูกค้าจ๋าเหมาะมากลูกค้าจ๋าถ้าเป็นสั้นขายดีนะรอบหน้าเราจะมีสั้นล้วน
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าถ้าอยากได้เป็นยาวๆล้วนเราจะมีเป็นงานญี่ปุ่นหรือ เอ ที เนาะตัวนั้นจะเป็นคล้ายๆกับสามส่วนสี่ส่วนห้าส่วนจะยาวมาเยอะๆปันนะคะลูกค้าจ๋าหมวดนั้นคือจะเน้นยาวถ้าอันไหนขายดีรอบหน้ามาเอาเป็นประเภทคล้ายๆแบบนั้นล้วน
ค่ะ จ้า ใช่ค่ะ
นะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่าหนึ่งกระสอบนี้หรือในกระสอบนี้ลูกค้าจ๋ามีทั้งสั้นและยาวแล้วก็เป็นรวมผ้านะลูกค้าจ๋าใส่ตัวเดียวโดดๆค่ะลูกค้าจ๋าขายเดทอยู่แล้วขายแฟชั่นอยู่แล้วนะลูกค้าจ๋าสามารถเอาหมวดนี้ไปเสริมได้หรืออยากเริ่มต้นธุรกิจใหม่ค่ะลูกค้าจ๋าไม่ได้ขายหมวดนี้ไม่ได้เล่นหมวดนี้เรามีเป็นหมวดอื่นนางคะไล่ทีละรายการค่ะ
ไล่รายการโปรโมชั่นของเดือนนี้ค่ะลูกค้าจ๋าป้าลูกค้าจ๋า
ค่ะ หลายแห้ง
เป็นเสื้อแฟชั่นผ้าขาวนะคะลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงสามส่วนสี่ส่วนค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงกีฬาผ้าร่มค่ะ เป็นสำลีเด็กค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นจั๊มสูทรวมผ้าตัวนี้ค่ะ ลูกค้าจ๋าเสื้อโปโลผู้ชายก็มา ลูกค้าจ๋ากางเกงและกิ้งก็มี ลูกค้าจ๋ากางเกงยีนชายขายาวก็มานะคะ ลูกค้าจ๋าเสื้อยืดก็มี ลูกค้าจ๋าและตบท้ายด้วยขนแกะขนวัวจ้า
ยังไง อ่า เกือบสิบรายการสามารถเลือกซื้อได้เลยจ้าลูกค้าจ๋าแต่ว่าบางรายการหมดแล้วก็มีนะ
ค่ะ จ้า
บางรายการหมดแล้วก็มีลูกค้าจ๋าไม่ต้องรอถึงสิ้นเดือนนะกลางเดือนก็จริงนะไม่ต้องรอบอกว่าสิ้นเดือนค่อยซื้อ
ค่ะ
อ่าโปรโมชั่นของเขาภายในเดือนสิบเอ็ดนี้ไม่ใช่ลูกค้าจ๋าบางหมวดหมดแล้วอย่างเช่นนะลูกค้าจ๋าหมวดนี้ก็เหลือไม่เยอะนะสำลีบางเด็กก็หมดแล้วนะลูกค้าจ๋าอ่ะเป็นบางหมวดเป็นบางรายการหมดแล้วก็มีนะคะลูกค้าจ๋าอ่ะสามารถเช็คสต็อกโดยตรงกับพนักงานขายได้นะหรือว่าจะทักหาแอดมินก็ได้
จ้า ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
หรืออยากได้ด่วนได้เร็วได้ไวค่ะลูกค้าจ๋า สามารถโทรได้เลยนะเบอร์ที่หน้า Facebook นะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าวันเวลาเดินเร็วมากนะคะลูกค้าจ๋าอีกไม่นานก็สิ้นเดือนอีกไม่กี่วันสิ้นเดือนค่ะ
ยังไงคะ แบบไหนคะ
ลูกค้าจ๋าอีกไม่กี่เดือนก็สิ้นปีค่ะ ลูกค้าจ๋าใกล้เข้ามาแล้วนะคะ
ดีนะไม่บอกว่าสิ้นใจถ้าอย่างนั้นแย่เลยนะ
สิ้นใจก็คือสิคนรีวิวนี่แหละ
ดีนะ สติดีนะอีกไม่กี่ปีก็สิ้น
อ่ะ ก็สิ้นใจ
เออก็บอกว่าสิ้นใจ
อันนี้เฮ้าแมนบอก
เอาเอาไปไปไป
อ่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ต้องการสินค้าไปขายนะคะ ช่วงเทศกาลคริสต์มาสที่จะใกล้ถึงนี้
ค่ะ
เทศกาลปีใหม่ที่จะใกล้ถึงนี้ลูกค้าจ๋าต่างจังหวัดนะคะ
ค่ะ
ช่วงนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าสั่งซื้อเข้ามาได้นะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะพี่แอลคะ
ยังไงคะ
เพราะว่าระบบขนส่งเอกชนระบบจัดส่งค่ะลูกค้าจ๋า ยี่สิบห้า ธันวาก็เริ่มทยอยหยุดแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ยี่สิบห้า ธันวาขนส่งเริ่มทยอยหยุดแล้ว ช่วงนี้เราจะแจ้งลูกค้าแต่เนิ่นๆ ให้ลูกค้าเตรียมความพร้อมนะคะ ลูกค้าจ๋าสินค้าหมวดไหนนะคะอ่าซื้อเก็บซื้อตุนซักรีดไว้รอนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเพราะว่าขนส่งก็ประมาณ ยี่สิบห้า ธันวานี้ก็คือเริ่มทยอยหยุดแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะอาจจะมีเป็นบางขนส่งที่รับสินค้าแต่ไม่กระจายนะลูกค้าจ๋าต้องรีบเอาขึ้นบ้านนะคะซักรีดรอยิ่งเป็นกันหนาวของเราค่ะลูกค้าจ๋ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆกันเลยทีเดียว
ค่ะ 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 จ้า
นะลูกค้าจ๋ามีตั้งแต่กันฝนนะลูกค้าจ๋าคนทาน
ค่ะ จ้า
นะคะหรือจะเป็นหมวดอื่นๆสามารถเช็คสต็อกกับพนักงานขายโดยตรงได้นะค่ะ
ใช ค่ะ ลูกค้าจะเอามาต่อที่จัมของเราค่ะ ลูกค้าจ๋าจัมสูทรวมเนื้อผ้า
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าสุดคุ้มมาก ลูกค้าใส่เล่นใส่เที่ยวใส่ทำงานใส่ลำลองใส่ออกงานได้เลยพี่แอลหนูได้แล้ว
พี่ได้เกือบทุกตัว
ได้เกือบทุกตัวแล้วไซส์คือแบบว่าไซส์โอเคเลยนะ
ได้เกือบทุกตัว ไซส์แบบว่าไซส์ประมาณไซส์
ไซส์โอเค
M
ใช่ค่ะ
นะคะมีตั้งแต่ออกงานเหมือนที่แจ้งมีตั้งแต่เอาไปซักเอาไปรีดโอ้ยเลิศมากลูกค้าจ๋าซักดีๆรีดขึ้นมาค่ะเอาใส่หุ่นค่ะลูกค้าจ๋าจากต้นทุนชิ้นหนึ่งนะปกติถ้าไม่เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคสี่สิบสามแต่ถ้าเป็นสมาชิกกับบริษัทบัคเหลือสามเสียบบาทเท่านั้น
จ้า ค่ะวิเลิศจริง ค่ะ ค่ะ จ้า สามเสียบ
สามเสียบบาทเท่านั้นนะลูกค้าจ๋าสามเสียบบาทเท่านั้นนะลูกค้าจ๋าคุ้มคุ้มยั่วยั่วคุ้มคุ้มยั่วยั่วลูกค้าจ๋าเป็นสมาชิกกับบริษัทบัคของเรานี่คุ้มมากนะ
ใช่ค่ะ
เดือนนี้ไม่ได้ขายไม่ได้เล่นรอเดือนหน้าเดือนหน้าไม่ได้ขายไม่ได้เล่นรอปีหกหกปีหกหกค่ะลูกค้าจ๋าไม่ได้ขายอ่าไม่ได้ขายไม่ได้เล่นสำหรับหมวดนั้นรอปีหกเจ็ดปีหกเจ็ดค่ะลูกค้าจ๋าไม่ได้ขายไม่เล่นรอปีหกเก้าก็เลยลูกค้า
จ้า ค่ะ จ้า ค่ะ สัน สันรอไม่ไหวนะ
รอปีหกเก้าก็ได้หรือถ้าปีหกหกเก้าเจ็ดสิบไม่ได้ขายไม่ได้เล่นลูกค้าจ๋ารอปีแปดสองไปเลยลูกค้าจ๋า
อ่ะ เข่าพอดี คนรีวิวอ่ะ
เพราะว่าบริษัทบัคของเราค่ะลูกค้า ระบบสมาชิกกับบริษัทบ้างของเราเป็นแล้วเป็นเลยไม่มีวันหมดอายุ
ค่ะ
สามารถเช็คสิทธิ์ได้ว่าเป็นแล้วหรือยังนะคะลูกค้าจ๋าแค่บอกชื่อค่ะ
จ้า
นามสกุลค่ะอ่าเบอร์เบอร์โทรก็ได้
ค่ะ ได้
ถ้าลืมเบอร์โทรก็บอกชื่อกับนามสกุลก็ได้นะลูกค้าจ๋าเพื่อความชัวร์นะคะ
ได้ ใช่แล้วค่ะ
เอาง่ายๆลูกค้าจ๋าเป็นแล้วเป็นเลยบ่มีวันหมดอายุนั่นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋า
คุณโอภาส เอฟ กระสอบนี้นะคะ
อ่าคุณพี่โอภาสรับ F กระสอบนี้จั๊มสูทในราคา สี่พันห้าร้อย บาทตะเบอร์อ่าจะไม่รอบ เอ้ยสเท อายาตบเกินแม่ถ้าตบพอดีพอดีแน่แม่เนาะมีคนตบเกินพร้อมเด้
นับใหม่นับใหม่
นาง นางตบเกินไปอ่ะขอบพระคุณลูกค้าด้วยค่ะลูกค้าจ๋าที่
นับใหม่
ซี เอฟ กระสอบนี้ไปนะลูกค้าจ๋าแจ้งนิดนึงลูกค้าจ๋าสินค้ามีจำนวนจำกัดอยากให้ลูกค้าซื้อเก็บซื้อตุนเพราะว่ากระสอบนี้ลดเยอะมาก
ค่ะ
หกพันห้าร้อย ไม่ขายค่ะขาย สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นลดเลยทันทีลูกค้าจ๋าสอง สองพันบาทเยอะๆค่ะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋า
อ่ะไปแล้วค่ะลูกค้าจ๋าขอบพระคุณลูกค้าที่เสียไปนะคะ ส่วนรายการค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้นะคะเป็นหมวดจั๊มสูทรวมผ้านะคะเป็นงานญี่ปุ่นงานเมกาล็อตไอทีนะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคานะลูกค้าจ๋าราคา หกพันห้าร้อย บาทนะคะน้ำหนักนะ สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋าหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะลูกค้าจ๋าประมาณการนะคะ สี่สิบสาม บาทนะคะตอนนี้เรามีโปรโมชั่นโปรนาทีทองคืนกำไรให้ลูกค้าที่เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคค่ะลูกค้าจ๋า หกพันห้าร้อย บาทเราว่าคุ้มไม่ขายค่ะอ่า หกพัน ก็ไม่ขายค่ะ ห้าพัน คุ้มๆก็ไม่ขายค่ะลูกค้าจะเอาไปเลยในราคา สี่พันห้าร้อย บาทลดเลยทันทีต่อกระสอบ สองพัน บาทจากต้นทุนชิ้นหนึ่ง สี่สิบสาม บาท คุ้มๆก็ไม่ขายค่ะลูกค้าจะเอาไปเลย สามสิบ บาทเกรด เอ เยอะๆจ้า
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเข้าหาบัคได้ช่องทางในการติดต่อนะคะมี ไลน์ Facebook หน้าเว็บไซต์โทรสอบถามหรือจะเข้ามาที่หน้างานนะคะแล้วก็ช่องทาง Youtube ค่ะ ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางเป็นช่องทาง Instagram ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ